สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสขอร้อเท่ EP ที่164นะครับผมก็สำหรับ EP นี้นะครับทุกคนพี่จะเป็นแรงแกนแต่งตัวสายเติมไปปักธงในโซนฟรีสไตล์นั่นเองนะครับซึ่ง EP นี้ครับจะแต่งตัวตามนี้ไปเลยก็จะเป็นเซตสายเติมตามนี้เนาะและก็วันนี้ไปแบบแรงแกนเช่นเคยตามนี้นะครับและก็วันนี้ครับก็ยังใช้ชื่อเดิมอยู่นะครับเป็นผมเด็กหมู่8เนาะและก็ตอนนี้ก็อยู่แรงแกน5ดาวแต้ม 13,580 นะครับประมาณนี้และก็ครับสำหรับวันนี้ครับเซตการแต่งตัวของเรานะครับก็จะมีตามนี้เนาะจะเป็นทรงผมพระราชาครับและก็ครับจะเป็นหน้ากากดำและก็จะเป็นตาปีศาจนะครับและก็จะเป็นเสื้ออันนี้นะครับเป็นเสื้อของพี่เคเนาะเป็นชุด EVO นะครับสำหรับอันนี้และก็จะเป็นกางเกงพี่ตูนสีขาวและก็จะเป็นรองเท้าคาร์บอนสปีดนะครับตามนี้เลยและก็ครับสำหรับวันนี้ครับท่าทางครับก็จะมีตามนี้เนาะจะเป็นท่าปักธงครับและก็ถ่ายแรงแกนและก็จะเป็นท่าให้หัวใจครับก็ท่าทางไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับ 3-4 EP แล้วเนาะเดี๋ยว EP หน้าเปลี่ยนให้นะครับและก็จะเป็นท่า AK มังกรและก็ท่าสกาครับแล้วก็ MP40 แล้วก็ตามด้วยลูกซองมังกรแล้วก็ปิดท้ายไปด้วยท่า XM8 นะครับหล่อๆเท่ๆเลยนะครับผมและก็ครับสำหรับวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าโซนไปแอคเลยดีกว่านะครับไปเลยครับผม let's go ครับปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะครับตอนนี้คนในห้องครับ17คนเดี๋ยวเรายืนแอคดีกว่านะครับกดท่าใหม่ไปครับท่า XM8 นะครับหล่อๆเท่ๆแล้วก็มีน้องมาให้หัวใจผมด้วยน้องชื่ออะไรเนี่ยน้องชื่อหมีเล็กครับให้หัวใจน้องหนึ่งทีแล้วกันนะครับจัดไปแล้วก็ครับกด AK มังกรไป1ดอกตึงๆเลยนะครับแล้วก็ท่าต่อไปกดท่าสกาไป1ทีนี่เฟียวๆนะครับเอาว่ะน้องมีท่าใหม่ด้วยครับเป็นท่าซอมบี้เนาะน้องเติมขั้นใช่ไหมน้องขั้นเท่าไหร่เนี่ย220นะครับแล้วก็ MP40 1ทีนี่หล่อๆเท่ๆนะครับผม แล้วก็ท่าต่อไปลูกซองมังกรตึงๆนะครับดูดิตึงเหลือเกินนะครับชายคนนี้ท็อฟฟี่เองนะครับแล้วก็กดฐานแรงแกนไหมจัดไปนี่1ที เอาว่ะน้องให้หัวใจผมรัวๆเลยอะแล้วก็ให้หัวใจน้อง1ทีครับนี่นะฮะน้องน่ารักเดี๋ยวเราปักธงไหมทุกคนมาครับปักธงแอคดีกว่ามาตรงนี้แหละหล่อๆเท่ๆแต่ดูเหมือนว่านะครับน้องนะครับจะมาให้หัวใจผมอย่างเดียวเลยอะถามก่อนครับมีใจหรอ พิมพ์ไปครับมีใจหรอ จัดไป1ข้อความนะครับแล้วก็ให้หัวใจน้อง1ทีนี่นะครับน่ารักเกินนะครับอุ๊ยมีคนหัวโตด้วยมาครับทุกคนเดี๋ยวเราปักธงแอคดีกว่ามา1 2 3
Like a pro. Baby, let's go.
แล้วก็ครับกดถ่ายแรงแกนไป1ทีนี่หล่อเท่นะครับผมแล้วก็กดท่าสกาไป1ดอก อย่างตึงครับแล้วก็ตอนนี้คนในห้องครับมาดูผมหมดเลยอะแล้วก็เขาไปต่อยมวยกันอยู่ด้วยตรงโน้นนะครับผมแล้วก็ถ่ายแรงแกนอีกทีนึง ตึงจริงๆนะครับชายคนนี้แล้วก็ปักธงรัวๆไปรัวๆไปจัดไปเฟี้ยวๆนะครับ น้องๆนะครับชอบนะตอนปักธงแบบว่ายำๆอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็อีกทีนึงปึ้ม แล้วก็ปึ้มนะครับผมแล้วก็อีกทีนึงนี่รัวๆไปแหมติดใจติดใจติดใจกันทั้งห้องอะดิใช่ไหมแล้วก็ทารังแกน แล้วก็ครับท่า XM8 ผมชอบมากเลยครับท่านี้ดูดิมันเฟี้ยวครับมันเป็นแบบว่าท่าที่แบบว่าเรียบง่ายนะครับแต่ว่าตึงจริงๆครับสำหรับท่านี้ดูดิท่าสกาก็เหมือนกันนะครับเห็นไหมเอาปืนออกมาครับทีนี้นี่หล่อเท่บอกเลยแล้วก็ปักธงอีกทีนึงปึ้มไปครับทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่าห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมไปครับทุกคนเปลี่ยนห้องกันปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนน้อยครับตอนนี้คนในห้อง13คนเดี๋ยวเราไปหาผู้สาวดีกว่าครับตรงนี้ครับมีผู้สาวตึงๆอยู่คนนึงครับชื่ออะไรเนี่ยหมีแฉะอุ้ยอย่างเอาให้หัวใจไปหนึ่งทีแล้วกันแล้วก็ครับย่อๆหน่อยแล้วกันนะครับจัดไปหนึ่งทีมีน้องมาย่อด้วยแล้วก็ครับให้หัวใจไปหนึ่งทีนี่ผู้สาวอุ้ยให้หัวใจกลับด้วยเยสแล้วก็ให้หัวใจสาวอีกทีนึงแล้วก็ครับย่อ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  แล้วก็ให้หัวใจหนึ่งทีครับนี่น่ารักเกินนะครับแล้วก็อันนี้ครับมาเต้นไก่ใส่เราเฉยชื่ออะไรเนี่ยหมูกรอบ X10 อะไรเนี่ย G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  หมูแดงเหรอเวอร์นะครับโอ้โหมาว่าเราลาบเฉยอะไรของมันวะเหมือนเหงาอะแล้วก็พิมพ์ว่ามันก่อนครับเหมือนเหงาอะ พิมพ์ไป เหมือนเหงาอะนี่นะฮะจัดไปอุ๊ยมาทั้งคู่เลยเหรอชื่ออะไรเนี่ย NPNX นะครับแล้วก็ครับกดท่านี้ไปหนึ่งทีโอ้โหลองชุดลาบ แล้วก็พิมพ์ก่อนครับไม่มี อย่าร้องนะจัดไปครับนี่นะฮะแล้วก็ครับผมกดลูกซองมังกรไปหนึ่งทีเฟี้ยวเฟี้ยวเอาว่ะผู้สาวแอคด้วยนะครับจัดไป แล้วก็พิมพ์บอกสาวก่อนดูดิมันด่าผมอ่ะดูดิมันด่าผม โอ้โหลองลาบจังอ่ะอะไรของมันวะเหมือนมันเหงานะทุกคนดูดิ ชื่ออะไรเนี่ยไอ้นี่นะชื่อหมูกรอบ X10 นะครับแล้วก็อยู่แคน GGGG หมูแดงนะครับ แล้วทำไมอุ้ยโอ้โห ปักธงอัดหน้าไหมทุกคนเอาไหมแล้วก็ไอเข็มกรหนึ่งทีก่อนแล้วกันนะครับมีหมวก F เปล่าลาบโอ้โหแล้วก็พิมพ์บอกก่อนมึงมีนี่เปล่ามึงมีนี่เปล่าอ้าวพิมพ์ผิดครับ มึงมีนี่เปล่า มาครับทุกคนครับปักธงอัดหน้าดีกว่ามา1 2 3
Yeah, but your bitch on live, she gonna get me tied like bitch.
แล้วก็ครับถ่ายรังแกนไปหนึ่งทีนี่เอาดิจัดไปแล้วก็ปักธงอีกทีนึงปึ้มรัวๆไปรัวๆไปนี่รัวๆของจริงอยู่แล้วนะครับนี่จัดไปเฟี้ยวๆนี่รัวๆไป กูไม่ได้ของแล้วอ่ะแล้วก็พิมพ์ก่อนครับ กูมีแต่ของรวยว่ะนี่จัดไปโอ้โหบอกเลยว่าขิงระดับก๊อตนะครับแล้วก็ถารังแกนหนึ่งทีนี่นะครับแล้วก็ท่าสกาไปหนึ่งดอก แล้วก็ถามมันก่อนมีบ้างอัพเปล่า มีบ้างอัพเปล่านี่ อะไรเนี่ยก็ไม่กลับมาขายอ่ะแล้วก็ พิมพ์ก่อนครับก็มึงไม่มีปัญญาซื้ออ่ะนะครับโอ้โหขิงจริงๆนะครับ กูมีแต่ของที่มึง ซื้อไม่ได้นี่จัดไป แล้วก็ฐานแกนหนึ่งทีหนีเอาว่ะผู้สาวยังบอกแรงเลยอ่ะของจริงอยู่แล้วนะครับนี่ขิงของแท้บอกเลยนี่รัวๆนี่ของจริงนะครับโอ้โหโดนลุมด่าเฉยเวอร์เกินโอ้โหลองกระจอก แล้วก็ พิมพ์ก่อนครับมึง ซื้อไม่ได้หรอกฮ่าฮ่าฮ่านี่นะครับแล้วก็นี่ฐานแกนรัวๆไปรัวๆไปจัดไปเฟี้ยวๆแล้วก็ MP40 จัดไปหล่อๆเท่ๆบอกเลยถึงกับร้องอ่ะบอกเลยร้องอ่ะ แล้วก็พิมพ์ก่อน เท่อยู่แล้วนี่โอ้โหด่ากันยับครับด่ากันยับครับห้องนี้ โดนตลอดเลยกูเนี่ยเป็นไรเนี่ยฮะ โชคชะตานำพาให้มาเจออะไรวะเนี่ยกูเนี่ยแล้วก็ปักธงอีกทีนึงปึ้มโอ้โหเกินไปนะครับไม่ไหวเลยนะทุกคนไอ้พวกเนี้ยเกินนะครับเฮ้ยผมยอมมันว่ะจริงๆโดนทุกวันนะครับโดนทุก EP มี EP ไหนบ้างวะที่กูไม่โดนด่าเนี่ยฮะ หลอนหมดแล้วตอนนี้จริงๆโอ้โหทำคลิปทีไรแล้วแวงทุกทีนะครับแล้วก็ฐานแกนรัวๆไปโอ้โหไม่ไหวเลยนะครับรัวๆนี่ปักรัวๆไปรัวๆจัดไปเฟี้ยวๆนี่เฟี้ยวๆกระจอกนี่จัดไปด่าไปกระจอกอ้าวออกอ้าวออกหนีอ้าวออกอ้าวออกเอาวิ่งไปไหนวิ่งไปไหนไอ้หนุ่มฮะหมอเอฟวิ่งไปไหนนี่ปักธงอ้าวออกหนีออกหนีอ้าวร้องโอ้ยถึงกับออกหนีครับทุกคนดูดิโอเวอร์เวอร์เวอร์จริงเวอร์จริงบอกเลยว่าเวอร์จริงครับแล้วก็ add ผู้สาวก่อนแล้วกันนะครับผู้สาวน่ารักนะครับชื่อหมีแฉะโอ้ย แพ้ชื่อไอ้ท็อปแพ้ไปครับทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่าครับห้องนี้ครับเจอ Toxic Gaming นะครับผมไปครับทุกคนเปลี่ยนห้องกันปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะครับตอนนี้14คนเดี๋ยวเรายืน act ดีกว่านะครับกด AK มังกรไป1ทีนะครับจัดไปเฟี้ยวๆตอนนี้ครับคนในห้องครับไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่เนาะแต่ก็พอมีน้องตึงๆอยู่นะครับคนนี้ครับเขาปลอมตัวมาแน่เลยเฮ้ยเวอร์นะครับผมมี AK มังกรด้วยแล้วก็ย่อๆหน่อยแล้วกันนะครับจัดไป1ทีย่อๆๆๆๆอ้าวน้องวิ่งไปนู่นนะครับผมเดี๋ยวเราปักธงไหมทุกคนน้องจะมาปักธงใส่หน้าผมปะเนี่ยน่ากลัวจัดครับน้องคนนี้นะครับกดไม้ AK มังกรไปหนึ่งทีครับจัดไปเฟี้ยวๆน้องชื่ออะไรเนี่ยน้องชื่อเฟิร์สอะไรเนี่ยเฟิร์สโซแซสเหรอน่าจะใช่นะครับเวล63นะครับผมน้องน่าจะมีปักธงหรือเปล่าแล้วก็กดสกาไปหนึ่งทีตอนนี้ครับน้องน่าจะมองผมอยู่เนาะน้องขำใหญ่เลยครับดูดิ ไม่น่าใช่น้องแหละนะครับผมต้องเรียกว่าพรี่นะครับพรี่นะครับแล้วก็ MP40 หนึ่งทีจัดไปเฟี้ยวๆ ผมลองถ่ายแรงแกนไหมทุกคนแล้วก็มีน้องมาย่อผมด้วยอ่ะย่อ แล้วก็ให้หัวใจไปหนึ่งทีครับแล้วก็กดลูกซองมังกรไปหนึ่งทีแล้วก็ถ่ายแรงแกนไหมทุกคนผมอยากรู้ว่าถ้าสมมติว่าผมถ่ายแรงแกนไปเนี่ยเขาจะปักธงมาหรือเปล่านะครับจัดไปหนึ่งทีแรงแกนรัวๆไป ว่าสู้ไม่ได้ละอ่ะหนึ่งแรงแกนหนึ่งทีนี่จัดไปเฟี้ยวๆเขาจะปักธงปะไม่น่าปักนะครับทุกคนแล้วก็ท่าใหม่ไปหนึ่งทีครับ AM8 เฟี้ยวๆเลยมาครับทุกคนเดี๋ยวเราปักธงแอคดีกว่ามาครับเฮ้ยด้านหลังยิงอะไรเนี่ยฮะชื่ออะไรเนี่ยเราเนี่ยฮะ อุ้ยอ่านไม่ออกนะครับแล้วก็คนนี้ล่ะคนนี้ชื่อแฟนซิลลี่เหรอสาลี่เหรอใช่ปะน่าจะใช่นะครับมาครับทุกคนปักธงแอคดีกว่ามาตรงนี้แหละ1 2 3
Man, squad, turn that shit up, man.
Yeah.
Nigga, I'm not a dolphin, I'm
แล้วก็ฐานแรงแกนหนึ่งทีนี่อยากเอา ด้านหน้าปักธงหรือเปล่าไม่น่าปักนะครับแล้วก็ XM8 ไปหนึ่งทีจัดไปเฟี้ยวๆและอันนี้อะไรเนี่ยโกดไรเดอร์เหรอวะชื่ออะไรเนี่ยเราชื่ออุ๊ยโอ้โหไม่ก็ดิดกันเลยทีเดียวเชียวนะครับแล้วก็ฐานแรงแกนหนึ่งทีอาจื้อเอาให้โอ้โห ชื่อคนนี้โคตรดีดครับทุกคน ชื่อแบบโอ้โหสมควรโดนแบนจัดบอกเลยชื่อมันเนี่ยแล้วก็สกาอีกทีนึงอาจื้อเขาให้น้องบอกทำคลิปเปล่าก็ทำอยู่เนี่ยโอ้โหถามอยู่ได้ไงว่าทำคลิปเปล่าแต่ว่าน้องเขาจะชวนผมทำคลิปแหละ แล้วก็ถามก่อนครับทำอยู่นี่ไม่ใช่ถามดิบอกนี่ครับผมทำอยู่ จัดไปหนึ่งทีแล้วก็ให้หัวใจไปอาชีพเข้าให้ครับผมแล้วก็ฐานแกนอาชีพเข้าให้นี่อย่างเอาแล้วก็ปักธงไปหนึ่งทีปึ้มน้องบอกเอาเหรอ น้องเขาจะชวนผมทำคลิปนะครับทุกคนไม่ใช่แบบว่าถามผมว่าทำคลิปเปล่าเนาะน้องเขาจะชวนแบบว่าทำคลิปอัพเปล่าอะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็ฐานแกนหนึ่งทีนี้นะครับยืมธงหน่อยอ่ะเอาไปเอาไป ไม่มีเหรอนึกว่ามีนะครับนี่ตรงนี้ตรงนี้มาตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้อาจจัดไปหนึ่งทีไปครับทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่าครับห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมแล้วก็ครับน้องคนนี้น่ารักมาก add น้องไปหน่อยละกันจัดไปน้องน่ารักนะครับเราต้อง add น้องหน่อยแล้วก็ให้หัวใจน้องหนึ่งทีครับอ้าวน้องไม่รับ add อ่ะทีกูอุ๊ยฮะ เอา วัด ไปขอตอนไหนวะเขาขอผมด้วยเหรอผมไม่เห็นนะทุกคน วัดโอ้โหไปครับทุกคนเปลี่ยนห้องดีกว่าครับโอ้โหโดนด่าเฉยไปครับทุกคนเปลี่ยนห้องกันปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะครับตอนนี้16คนเดี๋ยวเราไปยืนแอคดีกว่านะครับรู้สึกว่าห้องนี้ครับจะไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่เนาะเรายืนแอคตรงนี้ดีกว่านะครับจัดไปครับหนึ่งทีกดท่าไม้ไปเลยครับ XM8 เนาะเฟียวๆนะครับแล้วก็ต่อไปครับกดท่าสกาไป1ดอกตอนนี้ครับมีน้องมาดูผมด้วยน้องชื่ออะไรเนี่ย น้องชื่ออะไรเนี่ยวาวทมินเหรอโอ้โหชื่อโคตรเท่นะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีน้องคนนี้นะครับกดท่าโกรธใส่ผมด้วยนะครับชื่ออะไรเนี่ยชื่อฟิก CVM ใช่ไหมแล้วก็น้องคนนี้ให้หัวใจผมเราให้หัวใจกลับไปครับน้องชื่ออะไรเนี่ยนะครับ น่าจะชื่อสายโสดค่ะใช่ครับผมเฮ้ยน้องบอกแหมแหมอะไรเนี่ยฮะจะด่าพี่คนเหรอน้องแล้วก็ครับ MP40 ไปหนึ่งทีนี่อย่างเอาครับแล้วก็ต่อไป AK มังกรเฟียวๆไป จัดไปนะครับผมแล้วก็ย่อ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  น้องจะด่าอะไรผมปะเนี่ยให้หัวใจน้องไปหนึ่งที ทีผู้ชายตึงๆฮะอีหยังวะ น้องเก็บกดอะไรมาปะเนี่ยนะครับทุกคนแล้วก็ครับลูกซองมังกรไปหนึ่งทีเหมือนน้องเก็บกดนะครับทุกคนครับมาครับเดี๋ยวเราปักธงดีกว่ามา1 2 3
Yeah.
แล้วก็ถ่ายแรงแกนไปหนึ่งที ชอบจริงอะไรวะเนี่ยนะครับ ฮะผมหลอนนะครับทุกคนน้องพิมพ์อะไรของน้องก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ สกาไปหนึ่งทีนี่อย่างเอาเหมือนน้องเก็บกดมาจากใครสักคนแล้วก็มาลงที่ผมเนาะทุกคนแล้วก็ลูกซองมังกรหนึ่งทีอ๋อน้องบอกไม่ได้ว่านะ ไม่ได้ว่าก็เหมือนว่าครับตอนนี้โอ้โหอีหยังวะผมหลอนนะครับทุกคนตอนเนี้ยแล้วก็ X8 ไปหนึ่งทีจัดไปเฟี้ยวๆ น้องชื่ออะไรนะน้องชื่อฟิกใช่ไหมแล้วก็ฐานแกนอีกทีนึงอาชีพเข้าให้วิแล้วก็ผู้สาวมาครับผู้สาวชื่ออะไรเนี่ย อะไรเนี่ยแฟนโอเล่เหรอให้หัวใจหนึ่งทีนี้แฟนชาวบ้านนะครับผมชอบชอบท็อปชอบ ไทยประเทศไทยฮับพี่ฮะอีหยังวะไม่รู้เหมือนกันครับหลอนนะครับอะอะไรเนี่ยทำเป็นมุดอีหยังวะวัด เหมือนน้องเก็บกดอ่ะทุกคนจริงๆนะน้องเก็บกดมาจากใครเนี่ยโอ้โหไปเก็บกดมาจากไหนน้องแล้วก็มาลงที่พี่เนี่ยฮะน้องไปเอามาจากไหนไปเก็บกดมาจากใครแล้วก็ถ่ายแรงแกนหนึ่งทีไปครับทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่านะครับห้องนี้ครับผมเริ่มเหนื่อยเลยทุกคนโอ้หลอนกับน้องคนนั้นนะครับอีอย่างวะเนี่ยนะครับน้องฟิกนะครับผมไปครับทุกคนเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนน้อยมากตอนนี้คนในห้องครับ10คนเดี๋ยวเราไปหาผู้สาวดีกว่านะครับตรงนี้มีผู้สาวอยู่คนนึงครับชื่ออะไรเนี่ยชื่อหนูดื้อนะครับให้หัวใจไปครับ1ดอกแล้วก็ด้านหลังครับก็มีอยู่อีกคนนึงนะครับชุดนักเรียนด้วยนะครับผู้สาวคนนี้ชื่ออะไรอ่ะอ้าวดูชื่อไม่ได้นะครับอ่านว่าไงวะ อะไรเนี่ยอัธยาเหรอใช่เปล่าน่าจะใช่หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเนาะแล้วก็กดท่า XM8 ไป1ดอกครับ แล้วก็กดท่าแรงแกนไป1ทีจะมีใครมาหาผมปะไม่น่าจะมีนะครับหรือเปล่าอ่ะอีกทีนึงแล้วกันแล้วก็ปักธงไว้ทุกคนหล่อๆเท่ๆนะครับมาครับปักธงไป1ทีปึ้มเข้าให้หล่อๆเลยแล้วก็กดท่าแรงแกนอีกทีนึงอาจืบเข้าให้แล้วก็กดท่าไอเคมังกรเอาว่ะตอนนี้ครับคนในห้องครับโฟกัสผมกันใหญ่เลยอะดูดิแต่ละคนแหมชอบอดีใช่ไหมสงสัยน้องๆชอบนะครับเฮ้ยน้องให้หัวใจด้วยน้องชื่ออะไรอะน้องชื่อจัมเปอร์แล้วก็ให้หัวใจอีกทีหนึ่งอาจืบเจ็ดเอาว่ะน้องมีใจใช่ไหมแล้วก็ส่งอันนี้1ดอกครับ แล้วก็กดท่า MP40 เท่เกินนะครับดูดิหล่อเท่บอกเลยนะครับแล้วก็กดท่า XM8 1ดอกนะครับเฟี้ยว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 แล้วก็ย่อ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 หน่อยย่อหน่อยน้องสาวน้องสาวเสื้อแดง น้องจัมเปอร์นะครับแล้วก็น้องบอกขอถ่ายรูปอ่ะมานี่มานี่มานี่มาเอาตรงนี้มาเอาตรงนี้นี่ตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เร็วมาเอาตรงนี้ ถ่ายไปเลยถ่ายไปเลยแล้วก็ถ่ายแรงแกนอีกทีนึงนี่ตึงจริงๆเลยนะครับผมชายคนนี้ท็อฟฟี่นะครับไอ้ท็อปมันตึงจริงนะครับตึงเหลือเกินแล้วก็ถ่ายแรงแกนอีกทีนึงรัวๆไปถ่ายแรงแกนรัวๆรัวๆถ่ายแบบไม่เคยขึ้นมาก่อนนี่จัดไปเฟี้ยวๆแล้วก็ปักธงปึ้ม แหมชอบมีน้องบอก FC ด้วยน้องชื่ออะไรอ่ะ FC เราชื่ออะไรอ่ะ Are you okay เฉยนะครับโอ้โหดาวโหดด้วย แล้วก็ MP40 อุ้ยมาไล่เจ้าของธงออกเฉยอ่ะจัดไปอ่ะออกให้ก็ได้นะครับ แล้วก็เอเคมกอนเฟียวเฟียวไปเฟียวเฟียวไปไปครับทุกคนผมว่าประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ EP หน้าเนาะแล้วก็สำหรับ EP หน้าอยากให้พี่ครับทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผมแล้วก็สำหรับ EP นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆบ๊ายบาย ปิ้ว